สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมณัฐพงษ์พร้อมจิตจากสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชน ในนามของ Viteetai variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นบ้านตะเปิบตำบลราม วันนี้พามาเจอพื้นที่ที่เป็นสวยงามนะท่านผู้ชมก็คือบ้านของน้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉัน เป็นจิตพุทธิพันธ์ที่สุดนะคะก็ทำงานรับราชการประจำนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ที่ตำบลจารพัตอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่คือสว
ค่ะ
นมาทำไว้รอเกษียณ
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ผมดูพื้นที่สวยงามมากท่านผู้ชม มีหนอง มีนา มีพื้นที่ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเลย
ค่ะ
อันนี้พื้นที่ทั้งหมดประมาณกี่
มันเกือบ 2 ไร่ค่ะ
เกือบ2 ไร่ พอดีมือเนาะ2 ไร่
ค่ะ
ตอนนี้ใครทำนะครับ
คุณแม่
เราทำเองหรือพ่อบ้าน
อ๋อก็ญาติพี่น้องค่ะญาติพี่น้องมาช่วยดูแลค่ะ
พ่อบ้านด้วยไหม
เพราะบ้านยังไม่ลงมา
เลยตอนนี้ก็มีอะไรบ้างฮะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ได้ปลูกอะไรไปบ้าง
ก็มีปลูกครั้งแรกก็ยางนานะคะปลูกยางนาด้วยค่ะค่ะ
อ๋อยางนาฝั่งนู้นกำลังน่าจะสัก
มียางนาค่ะ
ปีกว่า
ค่ะปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆงามเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็
ยางนาก็อยากเก็บเห็ดไว้ทานนะคะ
กล้วยนะครับ กล้วยเอาเราเดินดูเลยดีกว่าเนาะ
อ๋อค่ะ
มาเดินดูเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม นี่
ยางนาไว้
ไว้ยางนารอบ
เก็บเห็ดตอนนี้ค่ะไว้จะเก็บเห็ดค่ะ
มา นี่ก็งามนะครับถือว่างามสวยงาม
ค่ะ ค่ะสวยค่ะตอนนี้ก็สวยเนี่ย
นี่สูง
มีกล้วยรกๆอยู่พอดี
ขนาดนี้จะเขาเรียกว่ารอดแล้วไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับส่วนกล้วยนี่ก็เป็นที่เลี้ยง
เริ่ม ค่ะโอเค ค่ะ
นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น
ธรรมชาติเลย
กล้วยนี่หลายพันเนาะ
ค่ะหลายพันค่ะทั้ง
มะพร้าวรอบบ่อ
ค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
น้ำหอม
พริกกำลังขึ้นเลยค่ะพริกก็พอได้ทานค่ะ
พริก แล้ว ที่เราขุดนี้ก็คือขุดสองฝั่งเนาะ
พุดลึกค่ะสองฝั่งค่ะ
ขุดสองฝั่งลึกประมาณ
2 เมตรค่ะ
2 เมตรโอ้ลึกนะครับน้ำนี้ทั้งปีไหมครับ
ค่ะก็ได้
ได้อยู่เนาะน้ำมาปี
ก็มีห้วยอยู่ข้างๆค่ะ
อ๋อมีลำห้วยอยู่นู่น
ว่าห้วยอยู่ค่ะก็ไม่พอก็สูบเข้า
แสดงว่าเราสูบมาได้แต่ตรงนี้ก็คือ
สูบได้ค่ะ เราก็เตรียมน้ำบาดาลไว้ด้วยค่ะ
ที่ผ่านมานี่ ที่ผ่านมาคือน้ำไม่หมดเนาะ
ไม่หมดค่ะ
ก็แสดงว่าตลอดปี
ค่ะ
โอ้สวยนะครับที่ออกแบบไว้ดีแสดงว่าต่อไปนี่ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะพึบแหละเนาะพึบเต็ม
เตรียมน้ำบาดาลสำรองด้วยค่ะ เต็มเลยค่ะ ก็จะเตรียม
มีศาลาพักผ่อน
ค่ะศาลาพักอะไร
แล้วจริงๆแวะมาบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็บ่อยค่ะบ่อย
เลยมาบ่อยอยู่ใช่ไหมมาเจอ
มาเวลาว่างค่ะ
เราทำงานเขาเรียกว่างานในอาชีพเราเนาะก็จะเป็นงานในหน้าที่แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันก็เหมือน
เสาร์อาทิตย์ ค่ะ ค่ะ มีความสุข <laughs> มีความสุข
ใช่มีความสุขเห็นสภาพพื้นที่แล้ว
ทุกวัน ค่ะ
มีหญ้าหวาน
ค่ะย่าหวานได้พันธุ์พิเศษมาจากคุณจ๋านะคะ
หญ้าหวาน อ๋อหญ้าหวานแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น
พี่จ๋ามาให้ปลูก จะมีมะเขือด้วยค่ะแล้วก็จะมีชะอมค่ะ
มะเขือเนาะ มะเขือชะอม แสดงว่าทุกอย่าง
ทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เรา
ที่ กินทุกอย่างที่ปลูก
ค่ะค่ะ
ปลานี้ลงหรือยังคะเนี่ย
ลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะ
อ๋อมีปลาด้วย
ปลาลงฟังค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ไม่เยอะนะ แต่ว่าก็
ค่ะ
พอดีพอดีกับแรงเรานะครับ แล้วก็คิดว่าอีกโทษนะครับ อีกกี่ปีเอ่ย
ปีหน้าค่ะปี64ค่ะ
โอ้64เอง
ค่ะ ปี 64เกษียณแล้วค่ะ
โอ้ ผมนึกว่าเหลือเป็น10แล้วนี่
โอ้ดีใจขอบคุณท่านดรค่ะ
4 ปี
ที่ลดอายุให้
เหลืออีกปีเดียว
ค่ะที่นี่ก็เป็น
โอ้พอดีเลยครับปีหน้ามานะมันก็จะเขาเรียกว่าเวลา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีโอกาสไปหลายหลายที่นะครับที่หลังจากเกษียณอายุแล้วเนี่ยเราจะไปทำแต่จริงๆถ้าเราเกษียณแล้วไปเริ่มเนี่ยบางทีมันเขาเรียกอะไรนะมันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ช้าไปไหมฮะ
มันช้าแล้วมันไปแล้วมันไปเริ่มบางคนก็ท้อแท้นะถ้าอย่างนี้คือปีหน้าเรามา
ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะเนี่ย
มันล่มแล้วมันพอดีแล้วเรามาเห็นความเจริญงอกงามของสวนเราก็จะ
พอดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแล้ว
มีแผนค่ะมีแผนจะเก็บเห็ดค่ะไม่ต้องเข้าป่านะคะค่ะโดยเฉพาะเห็ดค่ะ
อืมโอเคใช่ใช่แต่งามนะครับงามมากเลยอย่างงาม
ค่ะ อันนี้ก็มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะก็ปลูก
ได้เลย แก้วขมิ้นที่มาจากเขมรเนาะ
ไม่กี่เดือนเลยค่ะปลูกก็ไม่กี่เดือนค่ะ ค่ะ
แก้วขมิ้นนี่มันของเขมร
ปลูกค่ะค่ะ ปลูกไม่กี่เดือนเลยค่ะ
ครับ
ก็เริ่มแล้วนะคะอันนี้ก็
ฝั่งนี้ไม่ใช่ของเราเนาะ
ค่ะของพี่ชายค่ะก็เป็น
อ๋อ แต่
คุณครูเกษียณเหมือนกันค่ะปลูก
อ๋อเหมือนกัน
หญ้าหวานเลยค่ะปลูกหญ้าหวานคุณแม่ให้ทุกคนค่ะ
อ๋อนี่ห้วยอยู่นี่เองครับ
ค่ะห้วยติดเลยค่ะพี่ชายก็จะมาทำต่อเหมือนกันค่ะ
มันดีตรงมีห้วย
ยังไม่เอาอาหารมาปลามาใส่ ลองดูนะคะ อันนี้ก็มะเขือค่ะ ก็มีคุณลุงแล้วก็ญาติพี่น้องมาช่วยดูแลกันค่ะมีความสุขค่ะที่นี่เป็นที่ทำเป็นเกษตรสร้างสุขค่ะที่รวมญาติทุกคนนะคะ
อืม
พี่น้องจะช่วยดูแลค่ะ
ใช้ระบบ ใช้ระบบน้ำหยดด้วยครับใช่ไหม
น้ำหยดด้วยค่ะน้ำหยดด้วยค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำ
ค่ะ
เนาะ ปุ๋ยนี่เราก็ใช้
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักค่ะ
อินทรีย์ใช้ฟางคลุมพื้น
ค่ะให้ฟางคลุม
อืม
ก็ตามศาสตร์พระราชานะคะ
ครับ
ค่ะ
แค่นี้ก็กินไม่หมดเนาะ
ก็ กินไม่หมดกินไม่หมดค่ะ
ไม่หมด เออขี้เหล็กไม่ได้ปลูกว่ากันนี่ขึ้นเอง
ก็แบ่งญาติพี่น้องขึ้นเองค่ะ
เออนี่ต้องเก็บไว้นะครับขี้เหล็กขี้เหล็กนี้จริงๆเขาบอกมันเป็นไม้เบิกไทยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม้อื่นมันปลูกยากแต่ถ้าเป็นขี้เหล็กเป็นกระถินนรงค์อะไรพวกเนี้ยยังไงมันก็ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกในพื้นที่ทั่วไปที่มันปลูกต้นเขาเรียกว่าปลูกต้นไม้ยากเนี่ยเขาบอกลงขี้เหล็กนี่แหละจบเลยเป็นไอ้นี่แดงเนาะ
โอ้นะคะ นะคะ
นี่ต้นแดงครับแดง
แดงนี่ปลูก ผักหวานป่าด้วยค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงหวานป่าใช่ใช่
โทษโทษโทษค่ะพี่เลี้ยงป่าด้วยค่ะกำลังขึ้นอยู่ค่ะ
ใช่
ปลูกประมาณ30ต้นค่ะ
โอ้
ก็มีจาก ไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงค่ะ
นี่เป็นไม้แดงนะครับ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านี่ผักหวานป่าโตนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยรอดอย่างเงี้ยรอดรอดรอด
ค่ะโอ้รอดนะคะ <laughs> โอเคขอบคุณกำลังใจขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอน
ใช่อย่างเงี้ยรอดแล้ว รอดแน่นอนครับ อย่างนี้มันได้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ มะเขือตอแหลนะคะพี่สาวปลูก
ชื่อมันน่ากินดีนะครับ
มะเขือตอแหล โอ้ปลูกนี่ก็รอปลูก ไม้สูงเตี้ยเรียดินนะคะ
ปกติแต่ก่อนเนี่ยผักหวานเนี่ยกว่าจะได้กินเนี่ยมันโอ้โหต้องเข้าป่าลึกเนาะ
ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันเพาะยากมากฮะแต่ว่าทุกวันนี้คนเราอย่างว่าแหละมันก็เทคโนโลยีเพิ่มแล้วก็ภูมิปัญญาบวกกัน
ค่ะ
ผมไปหลายที่นะผักหวานนี่ก็กลายเป็นต้นไม้ที่ปลูกกันได้
ค่ะ
แต่ราคาก็ยังแพงอยู่นะ
ค่ะ
ผักหวานนี่โลแล้วตั้งหลายร้อย
เดี๋ยวจะพาไปชม เนี่ยค่ะ ชะอมเนี่ย
ชะอม
คุณลุงบอกว่าไม่ให้ตัดแล้วคุณลุงจะทำสะพานโค้งค่ะ
สะพานโค้ง
ท่านจะดูซิว่าค่ะสะพานโค้ง
สะพานโค้งหรือไม่ใช่สะพานโค้งมั้ง
<laughs> ไม่แล้วก็เก็บนะคะแล้วก็ไม่ให้ตัดนะคะตัดสั้นๆท่านบอกว่าไว้
ไม่มันน่าเขาไม่ใช่สะพานโค้งมันน่าจะเป็นไอ้อะไรนะซุ้มอ่ะใช่ไหม
<laughs> เป็นไร ไม่อ๋อจะมีเขาบอกว่า
ซุ้มโค้งอะฮะที่เป็นร่มแล้วเดินลอดได้ถ้าสะพานโค้งเนี่ยมันเป็น
สะพานโค้ง
ท่าบริหาร
เอาไว้ค่ะ
นี่กล้วย
อันนี้น้ำหยดก็มีกล้วย
อันนี้กล้วยหอมเนาะ
ค่ะ
ต
หลายพันห้ลายพันค่ะก็นี่ก็ตะไคร้ก็
นแดง ต้นแดงนี่ก็โตเร็วนะครับผม
บางทีก็ ค่ะ ก็มีหลาย
ก็โอเคนะครับเป็น
อยากให้ไปชม
โอ้แต่ยางนารอบเลยเนาะ
ค่ะ อยากให้ชมก็มีประดู่ค่ะประดู่พุ่งลงค่ะประดู่แล้วก็ ประดูแล้วก็พยุงด้วยค่ะพยุงตามต้นกดตาม
มีพยูนด้วยไหมครับ
อยากให้มาชมชะอมค่ะชะอมที่มันเนี่ยค่ะท่านดรคะเนี่ยชะอมเนี่ยค่ะ
โอ้ชะอม อ๋อผมรู้แล้ว
เพราะว่ายังเขาเรียกว่าอะไรคะนี่
อาจจะเป็นสะพานโค้งจริงๆพี่
เขาเรียกว่าอะไรคะนี่พัน
เพราะว่าเมื่อกี้บอกเจ้าของบอกว่าจะทำสะพานโค้งผมกลับไปเถียงอีกแต่จริงๆเป็นสะพานโค้งจริงๆนะท่านผู้ชม
ฟังไม่ออก
พอมาเห็นตรงนี้ถึงรู้ว่าตั้งใจทำสะพานโค้ง ก็คือทำโค้งมาแล้วมันจะแตกยอดอ่อนนะครับ
มันเก็บได้เยอะ ค่ะใช่
ใช่ไหม
มันจะได้เยอะกว่าที่เราตัดกิ่งว่างั้นค่ะ
มันแตกยอดอ่อนเพราะนั้นแทนที่เราจะไปเอายอดมันก็เลยมียอดอยู่ทุกตา
ใช่ค่ะ ลูกตาค่ะเนี่ยสวยงามมากเลยเนี่ย
อ๋อตายแล้วนี่สะพานโค้ง
คุณลุงค่ะคุณลุงอุนี่ที่เจ้าของค่ะใช่ภูมิปัญญาตอนแรก
นี่เป็นภูมิปัญญานะผมว่า โค้งมาแล้วก็เอาดิน กลบยอดไว้เพราะนั้น
ภูมิปัญญาท่านภูมิปัญญานี่ของคุณลุงคุณลุงที่ดูแลนะนี่คุณลุงอุค่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่า
ตอนแรกก็ไม่ยอมว่าลุงจะตัดเมื่อไหร่จะตัดจะขอตัดก็ไม่ยอมค่ะตอนนี้ก็เราเลยค่ะ
จะอมสะพานโค้งเพราะนั้นยอดมันเนี่ยขึ้นตามตา
ตาเยอะมากเขาบอกว่าผลผลิตจะเยอะตาเก็บง่ายค่ะ
เราก็จะเก็บง่ายเพราะปกติเวลายอดเราจะเก็บยากเนาะ
ค่ะเรียกไม่ถูกเมื่อกี้เราเรียกสะพานโค้ง
ถ้าอย่างนั้นผมก็จะ ได้ก็เรียกว่าได้ความรู้ใหม่แล้วแหละ
อันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะคะคลองไส้ไก่เราเล็กๆค่ะ
อืม
จะทำให้น้ำชุ่มต้นไม้ชุ่มชื้นตลอดนะคะเราขุด
อืมอืม
เป็นคลองนะคะนี่ค่ะนี่คลองไส้ไก่นี่
อืม หน้าฝนนี่อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหน้าแล้งตรงนี้ก็น่าจะจำเป็น
คลองไส้ไก่ค่ะ ค่ะ จำเป็นปล่อยน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ยากเลยเนาะการเกษตรนี่เนาะแค่
ค่ะ มีความสุขค่ะท่านมีความสุข
เขาเรียกว่าแค่จะปลูกเพื่อกินเพื่อดูแลครอบครัวเราเพราะทุกวันนี้สังคมทุกวันเรานี้เป็นครอบครัวเล็กเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ครอบครัวเล็กก็จะมีลูกมี คนในครอบครัว 4-5 คนไม่เกินแล้ว2
ค่ะ
ไร่นี่ยังไงก็กินไม่หมด
พอดีค่ะแบ่งญาติพี่น้องก็มีความสุขแล้วค่ะ
ครับ พอดี ได้ออกกำลังกายได้มาอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดแล้วครับ ก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก ต้นแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น ข้าราชการนะครับที่ทำงานราชการด้วยแล้วก็
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่เคยได้ยินหรือได้ยินไม่รู้แต่สำหรับผมครั้งแรกที่ได้เห็น
เจ้าค่ะ
เขาเรียกชะอมสะพานโค้งนะครับเรามาเจอกันที่สวนเพราะฉะนั้นวันนี้
อาหารปลอดภัยด้วยค่ะ
เราจะจากลาไปด้วยความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมบางท่านสะพานโค้งแล้วเราจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้งหลังจาก
ค่ะ
เขาเรียกว่ากล้วยอ้อย สมบูรณ์เราก็จะออกมานี่ด้วยก็
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมให้กำลังใจเช่นกันค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางเราครับครับผม
ค่ะ
ดีครับท่านผู้ชม